สวัสดีครับวันนี้โม Channel นะคะอยู่ในเกม Garden Defense นะครับใช่ครับเกมนี้ผมก็ดูแนวเกมมานิดนึงก็ถือว่าเป็นคล้ายๆ Plants vs Zombie นั่นแหละครับ ใช่แต่คือผม จี้มานิดนึงอ่ะ ใช่มันก็เก่งแหละ แล้วผมก็ลืมใส่ตัวตัวหนึ่งของผมด้วย เอามา นี่นะ ดูตัวเพื่อนได้ไหม โอเคครับ ก็ผมก็จะไปเล่นแบบซันนี่รอเลยนะ มันมีแค่หนึ่งแพฟนะผมชอบ โอเค เริ่มเลย ผมคิดว่าผมน่าจะเอามีเดียมไหว ก็ลองเข้ามาดูนิดนึงนะ ก็ใช้ได้แหละเกมนี้ สิ่งแรกที่ผมวางได้คืออะไรจำไม่ได้ ตัวสไปซ์ นี่รู้แล้วมันจะไปทางนั้นเพื่อนมีแค่ทางเดียว วางตรงนี้ได้เหรอ โอ้วางได้ งั้นก็แปลว่าถ้าผมวางตรงนี้ผมก็น่าจะวางตรงนี้ได้อ๋อไม่ได้ ตรงนี้ได้ งั้นก็แปลว่าผมน่าจะต้องวางตรงที่มันได้ที่มาก ต้องวางตรงนี้ก็ได้ ได้มากที่สุดแล้ว โอเค นี่เดินมาก็โดน damage ใช่ไหมหรือว่าโดนตรงนั้นเลย วงคืออะไร ทุกคนโดน Sanity ของผมก็คือวางตัวนี้ไว้เยอะๆนะ มันก็จะได้ทำ damage พอ โอ้ what F โอเค skip ตังก็ไม่พอดี <laughs> น่าจะเริ่มวางตรงตัวนี้ได้นะ ตัวนี้จะเป็นตัวเก็บตัวเลือดน้อยๆ ก็คือตรงนี้ โอเค แต่ว่านี่โดนสองนัดอะฮะ โดนสองนัดได้เหรอ ดูเจ็บกว่านี้ อันนี้คือ ก็คล้ายพาทิตย์ที่เราได้นะ ตัวละ10ใช่ไหมน่าจะ แต่ตัวนี้น่าจะได้20มั้ง ถ้าอัปเกรดแท้ก็จะได้เพิ่ม damage 8ทำไมไม่เพิ่ม damage 10แล้ววงมันเพื่ออะไร น่าจะอัปเกรดตัวนี้ก่อนนี่ ก็จาก damage 10 ใช่ไหม แล้วก็วง 25 cooldown เท่าไหร่ก็จำไม่ได้ ก็กลายเป็น 1.2 cooldown 1.2 วง 25 damage 15 ถือว่าดีขึ้น ต้องยิงต้อง 4 นัดเหรอ อยากวางสักที ทำ damage 20เผื่อเพื่อน ต้องให้มันทำ damage 20แฮะ ถ้าผมวางตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็น่าจะได้นะ อันนี้น่าจะเก็บวงได้เยอะ ผมต้องลบสิ ผมจะเก็บไว้วางตัวนี้ไง ตรงนี้ อันตัวพวกนี้ก็วางไว้ตรงนี้ก่อน ว่าทำอะไรอ่ะ แค่มันเร็วขึ้น ช่วยจัดการมันหน่อย ช่วยหน่อย นัดซ้าย โอเค เกือบ ไม่น่าไหวแฮะ เมื่อไหร่ตังจะมา ตังได้โปรดมาเร็วๆ เต็มแค่2เวล ทัน damage 20 วง 30 แล้ว cooldown 1 วิ โดน 10 ก็ถือว่าทำ damage ได้ดีมาก อีกแค่ไม่กี่นัด เร็วๆ เสร็จเรียบร้อย อันนี้ประมาณ3นัด อันนี้4นัดทำไมด้วย โอ้ my god ยาก อันนี้วิ่งเร็วแล้วแถมเลือดเยอะด้วยนะ ฆ่ามัน เย่ เลือด 40 กันทั้งหมด เลือดเยอะๆผมคิดนะมีอยู่วิธีหนึ่งผมก็น่าจะ ตั้งแต่มันทำ damage 10 ได้บ้างเนี่ย จะลองตรงนี้ดูนะ 200ก็ถือว่าดีขึ้น cooldown น้อยลงนะ damage ก็จะเป็น 8 แล้วนะครับ วงก็จะ 30 เพื่อ cooldown 1.2 มันทำ damage จริงเหรอ ทำไกลนอกจากนั้นได้เหรอ เอาเพื่อนเอา ใกล้ที่สุดดิ วัด ก็จะถึงเวลาวางตรงนี้ damage 30 วง 20 cooldown 1.6 อู้ดีมาก นี่แน่ นี่แน่โอ้ตรงตีสองรอบ จริงเหรอ ตีสองรอบจริงเหรอ ก็ตายเลยนะ ไม่สองรอบค่ะ รอบเดียว ตัวนี้จะเป็นตัวที่โหดมากที่สุดสำหรับตัวนี้แหละ น้องกามันนี่ ให้แค่10เหรอ ไม่นะ ให้แค่10เทียบเกรดแล้วนะ จาก30กลายเป็น40วงก็จะเพิ่มไปเป็น25 cooldown 1.2 ต่อไปก็จะลบ cooldown นะ ยิง อัปเกรดตัวนี้ให้เต็มกันอยากรู้มันเป็นไงแต่ตัวนี้ก็ไร้ประโยชน์หน่อยแล้วกัน ถ้ายิงมันมาตัวนี้ก็น่าจะได้นะ ให้ดูกันนะครับ250เมื่อไหร่จะอัปเกรดได้ อยากให้มันดับโดนช้าๆมันก็แผล แผล เอา cooldown 1.2ทำไมมันไม่โดน2รอบอะ ให้โกงเหรอ250อันนี้ เอ้ย ฮะ อ๋อ กดด้านล่างนี่เหรอ What มันจะต้องอยู่ในระยะของมันแฮะถึงจะกดได้ 400K แค่ไม่นานก็จะ กลายเป็น 400 ก็จะ damage จาก 40 กลายเป็น 50 วง 25 กลายเป็น 30 cooldown จึง อ๋อก็ว่า cooldown จะกลายเป็น 0 cooldown จาก 1.2 กลายเป็น 1 บอสก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละ โอ้ บอสตัวเล็กเหรอ baby boss ทำไมหน้าเป็นงั้นนะ มันแค่เป็นตัวนั่งด้านไหนจริงด้วย แต่มันก็จะโหดมาก เรวตันทำอะไรได้ คิดนะ เอาตัวนี้ออก แล้วก็ตัวนี้ออก แล้วก็อัปเกรดแค่ตัวนี้แหละ น่าจะเป็นวิธีเดียว1,000โห น่าจะไหวแหละ small boss เพื่อน ตอนแล้ววงทำอะไรไม่ได้เลย เพื่อ วงตั้ง50ถ้ามีตัววง50นี้ก็คงดีเนี่ยวง ก็30เพิ่มอีก20เลยได้ไหมเพื่อน ปิ้วเหมือนลูกบอลจะซ้อนกลับอ่ะ ลูกบอลซ้อนกลับ <laughs> เขาซ้อนกลับจริง เดี๋ยวเมื่อกี้ทำ damage 2รอบ ใช่ทำ damage 2รอบแล้ว ดีทำ damage 2รอบบางครั้ง ผมก็อยากวางตัวนี้ให้มันจำกัดได้เยอะ ก็คือจะวางตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วกัน เค skip เลย แต่รอบ15แล้ว ยิงได้หลายตัวใช่ครับตัวนี้ piercing 905 915 910 25 935 915 15 15 75คุณรู้ไหมว่าทำไมหินพวกนี้มันแหลม ก็เพราะว่ามีผม ใช่ นี่คือผมมันแน่เลย เหมือนผมเปียบ ผม ใช่ผม100%ไม่ใช่หญ้าไม่ใช่หญ้าที่กลายเป็นหินนะ อัปเกรด 53ทำไมอ่ะ เขียนผิดเหรอ โอ้ตัวนี้ก็ easy เลย ง่ายขึ้น อ๋อก็นึกว่าหาย ก็นึกว่าหาย เนี่ย15กลายเป็น20ตัวนี้วง30แล้วก็ cooldown 02 2ย้ายตัวนี้ cooldown 0.0001 ยิงฟุบเดียวหวบ Huge boss ทำไมไม่เขียน mini boss กับ boss ล่ะ ทำไมเพื่อน ง่ายนะเนี่ย นี่คือ wave สุดท้ายแล้วนะ แล้วทำไมเขาเดินแบบนี้ล่ะ เขาปวดหลังเหรอ แล้วตัวด้านบน What the เล็กจัด อะไรเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็เริ่มไร้ประโยชน์แล้ว เดี๋ยวพาวางใหม่ตรงนี้ทำให้มันเจ็บเลย เดี๋ยว ไม่คาบเกรดมันรัวๆได้แฮะ แต่มันไม่ได้อัปเกรดอ่ะ ไม่ได้ one shot เย้ ได้แค่200ว้าว อย่างดี back to lobby นะ Garden Defense <gasps> Infinity โกงที่สุดแล้วมั้ง แต่มัน cooldown น่าจะนานแน่เลย1 นาทีแน่เลย อันนี้ผมอยากได้ตอนนี้ก็คือตัวนี้ ถ้าผมอยากได้ตัวนี้มีอยู่แล้ว ใช้ตัวนี้ ตัวนี้ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ แล้วก็ตัวนี้ด้วย ถ้า damage เริ่มต้นน่าจะได้ดี ว่าหาตัวที่มันเริ่มต้นที่ไม่ใช่ตัวนี้ Repeater Repeater ฮะ What Fire P Shooter Electric P Shooter Chopper กัดคน นี่ซื้อมาแล้ว เฮ้เฮ้ฮู้เกิดมาเป็นซอมบี้ เอา unit ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเลย น่าจะเป็นตัวที่แกร่งสุดแล้วตัวเนี้ย Shadow อะ gem โห แพงมาก ไม่ได้สุ่มอะไรนะเกมนี้ มีแค่อย่างเดียว เวฟไปเยอะฮะ 1,500 โอ้ แพง ไม่เอา win เยอะ คนที่ win อันดับหนึ่งก็น่าจะติดตรงนี้ด้วยไม่ใช่เหรอ โอเค เดี๋ยว starter pack มัน50 gem นะ มันไม่ใช่คูณ2 gem นะ อ๋อ โอ้ โอ้ อันนี้นับอูท้องฟ้าร้องนิดหนึ่ง แฮ่ <laughs> ท้องฟ้าร้องดังดัง ชอบ unit ตัวที่ผมคิดนะที่มันมีประโยชน์ก็คือตัวนี้ คนที่เขาใช้ลงเอลิสก็น่าจะตัวนี้แหละ ผมคิด 100% นะ ใช่ ก็น่าเป็นตัวนั้น 100% แหละ เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นตัวอื่น 100% ก็คลิปนี้ ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะ แต่ผม ไม่มีตัวไหนซื้อได้เลยเหรอ ทำไมตัวนี้อ่อนจัง รีพีเตอร์ โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมโม channel ใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ และผมขอบอกอีกอย่างนะ บางคลิปอาจจะยาวไม่เท่ากัน เพราะว่ามันเกี่ยวกับเกมนะ อย่างเช่น Minecraft นับยาวมาก